สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมครับโจเปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์นะครับแล้วก็รายการ Car Online นะครับวันนี้เรามาอยู่ในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ BT ห้าสิบ ใหม่นะครับหลังจากที่เราได้ไปลองขับกันนะครับเป็นแบบ Sneak Preview กันแล้วนะครับเมื่อเดือนก่อนนะครับมาคราวนี้ line up ทั้งหมดมี สิบสี่ รุ่นย่อยนะครับก็เพิ่งแถลงข่าวกันไปเมื่อกี้คราวก่อนที่เราไปกันที่สนามนั้นเนี่ยเราไปลองกันไปลองกันแล้วก็ไปรีวิวกันอยู่สองรุ่นก็คือตัวสี่ประตูกับตัว cab นะครับคราวนี้เนี่ยมันมีคันหนึ่งซึ่งเพิ่งจะมาเห็นตัวเป็นๆเดี๋ยวเราจะมารีวิววันนี้กันตามผมไปดูเลยครับสำหรับคันนี้นะครับที่อยากจะพามาชมก็คือตัว BT ห้าสิบ ซึ่งเป็นหัวเดี่ยวนะครับตรงนี้ เครื่องยนต์น่าจะใช้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ภายนอกภายในดูว่ามีอะไรแตกต่างจากตัวที่เราไปรีวิวกันแล้วบ้างนะครับอย่างไฟหน้านะครับก็ยังเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์อยู่นะครับนี่นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนี่ กระจังหน้านะครับก็ยังเป็น ลักษณะแบบเดียวกันนะครับมีความเป็นโคโดดีไซน์นะครับสำหรับตัวนี้หัวเดี่ยวนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเส้นสายด้านข้างนะครับก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Mazda อยู่ในความเป็นโคโดดีไซน์นะครับส่วนออปชั่นต่างๆนะครับนี่ครับล้อนะครับเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับยางใช้ขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า จากทาง Bridgestone เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างไม่ได้มารวมอยู่ integrate รวมอยู่กับที่กระจกมองข้างนะมาอยู่ตรงแก้มด้านหน้านะครับเป็นแก้มด้านหน้านะครับกุญแจ นะครับการเข้าประตูใช้กุญแจไขนะครับไม่ได้เป็น keyless นะครับ กระบะด้านหลังแน่นอนครับสำหรับตัวหัวเดี่ยวเน้นการบรรทุกกระบะมีค่อนข้างจะลึกนะครับแล้วก็กว้างจุของได้ยกได้เยอะทีเดียวนะครับมีที่คล้องนะครับที่ล็อก ของเชือกอะไรต่างๆก็ตามแต่นะครับตรงนี้มานะไฟท้ายนะครับ อ่าก็ยังมีความ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mazda อยู่นี่สัญลักษณ์โลโก้ BT ห้าสิบ เดี๋ยวมาลองดูว่ามีตัวผ่อนแรงหรือเปล่านะครับโอ้ไม่ได้ดึงแบบนี้นานมากอึ๊บ โอ้แต่ฝากระบะหลังค่อนข้างจะเบานะครับค่อนข้างจะเบานะครับตัวนี้ไม่มี liner มาให้นะ คุณต้องไปใส่กันเองถ้าเกิดอยากจะกันอะไรต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ข้างในตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขนาดหก speed นะครับเบาะคนขับนะสามารถเลื่อนได้นะครับอึ๊บอ่า นะครับ วิทยุนะครับเป็นแบบ หนึ่งดินนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับแล้วก็เล่น ซี ดี ได้ไม่มีเล่นเทปแล้วนะครับคอนโซลตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปกับตัวที่เราไปรีวิวกันดูเดี๋ยวดูในเกียร์กันนิดหนึ่ง นะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะนี่ นะครับสามารถตั้งได้ว่าจะให้ระเบิดหรือไม่ระเบิดนะครับ นี่เบาะตรงนี้เลื่อนไม่ได้ เดี๋ยวนี้น่าจะนั่งได้แค่สองคนสมัยก่อนจะเป็นเบาะยาวนะแล้วเบรกมือก็จะเป็นแบบดึงคราวนี้เบรกมือมาอยู่ตรงตำแหน่ง ตรงกลางนะครับคันเกียร์ผมขออนุญาตลองดูนะ คลัตช์นะครับลองเหยียบเนี่ยดูค่อนข้างจะนิ่มนะครับค่อนข้างจะนิ่มมี outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งจุดนะครับแอร์อะไรต่างๆมาพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงนะครับดึงเข้าดึงออกนะครับตรงนี้ ตัวไฟนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับมีอยู่ตรงนี้นะตอนนี้ก็มีเกะใส่ของนิดหน่อย กระจกคลาสสิกมากนะ สมัยก่อนนะนี่ เขาจะต้องทำแบบ ให้เหมือนกับว่ามันเป็นกระจกไฟฟ้านะเขาจะมี step กันอยู่นะจืดนี่ นะครับ อ่านะก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะอ่าอันนี้ เป็นที่วางแก้วก็มีอยู่สองจุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูทั้ง น้ำมันฝาถังคราวที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าเราไปดูกันหรือเปล่านะว่าฝาถังเป็นยังไงบ้างอ่ะมาดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับ โอ้ฝากระโปรงค่อนข้างจะหนักนะครับฝากระโปรงหน้า อึ๊บ นี่นะครับห้องเครื่องนะก็เก็บงานได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้นะสำหรับ ตัว บี ที ห้าสิบ หัวเดียวนะอ่ะมาดูตรงฝาถังน้ำมันกันดูว่าสามารถรองรับน้ำมันได้ถึงเท่าไหร่นะครับ นี่ รองรับได้ตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลยนะครับตรงนี้ก็คือตัว Mazda BT ห้าสิบ ใหม่ไม่มีตัวโปรต่อท้ายแล้วนะครับ ส่วนสำหรับราคาหัวเดียวนะครับพูดง่ายๆว่าราคาเริ่มต้นของ บี ที ห้าสิบ นะครับเริ่มต้นที่ ห้าห้าสาม นะครับไปจนถึงตัวท็อปนะครับ Double Cab สี่คูณสี่ สามจุดศูนย์ นะครับ เอส พี หก Speed นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับรถพร้อมที่โชว์รูมแล้วนะใครสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับก็เป็นคลิปเปิดตัวกันสั้นๆนะครับส่วน line up ทั้งหมด สิบสี่ คันก็มาโชว์กันหมดแล้วว่ามีรุ่นไหนยังไงบ้างนะครับใครสนใจไปดูกันได้ที่โชว์รูม Mazda ครับ